นักเรียนยังอยู่หน้า สิบสาม บทที่ หก เนาะ ต่อไปเป็นพอพาน เอก โท พออาพา พออาพา พาเอกผ้า พออาพา พาโทพา พา ผ้า ผา พออีพี พออีพี พีเอกพี่ พออีพี พีโทพี พี พี่ พี พออือพือ พออือพือ พือเอกพือ พออือพือ พือโทพือ พือ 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 พออูภู พออูภู ภูเอกผู้ พออูภู ภูโทภู ภู ผู้ ภู นักเรียนอ่านเองอีกวนหลายๆรอบ ฟออาฟา ฟออาฟา ฟาเอกฟ้า ฟออาฟา ฟาโทฟ้า ฟา ฟ้า ฝา ฟออีฟี ฟออีฟี ฟีเอกฟี่ ฟออีฟี ฟีโทฟี ฟี ฟี่ ฟี ฟออือฟือ ฟออือฟือ ฟือเอกฟือ ฟออือฟือ ฟือโทฟือ ฟือ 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 ฟออูฟู ฟออูฟู ฟูเอกฟู ฟออูฟู ฟูโทฟู ฟู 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 อ่านวนอีกหลายๆรอบเนาะ เอกโท มออามา มออามา มาเอกมา มออามา มาโทมา มา มา หมา มออีมี มออีมี มีเอกมี่ มออีมี มีโทมี มี มี่ มี มออือมือ มออือมือ มือเอกมือ มออือมือ มือโทมือ มือ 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 มออูมู มออูมู มูเอกมู มออูมู มูโทมู มู มู มูอ่ะนักเรียนอ่านอีกหลายๆรอบ เรียนยอยักษ์ เอกโท ยออายา ยออายา ยาเอกยา ยออายา ยาโทยา ยา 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 ยออียี ยออียี ยีเอกยี่ ยออียี ยีโทยี ยี ยี่ ยี ยออือยือ ยออือยือ ยือเอกยือ ยออือยือ ยือโทยือ ยือ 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 ยออูยู ยออูยู ยูเอกยู ยออูยู ยูโทยู ยู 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 นักเรียนก็อ่านอีกหลายๆรอบ หลายๆรอบจนคล่องเนาะ